สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ FUNKONTAE
สวัสดีครับ
วันนี้แนะนำตัวหน่อยค่ะพี่ดูท่าหน่อยแบบหนูเริ่มกลัวพี่แล้วนะ
ครับ <laughs> กลัวเหรอ
นั่งอยู่สักพักหนึ่งเริ่มกลัวละ
ครับ จริงๆแล้วก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะฮะ
อ่ะ เป็นผู้ชายน่ารัก
ลุคอาจจะดูแบบทรงโจรหน่อยนะฮะ
แต่โดนใจ
ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่า <laughs> อาจจะโดนอย่างอื่นก็ได้นะฮะ
โดนต่อยอะพี่
ก็ <laughs> เหรอ
เราหยอกเล่นหยอกเล่นนะวันนี้อยู่กับพี่
<laughs> กราบสวัสดีครับนะวันนี้ผมป๊อกบ้านปูนครับ มาเป็นเกส
เป็นเกสซึ่งปกติไม่ค่อยจะเป็นแขกรับเชิญใคร
แขกรับเชิญ ใช่ครับ ปกติก็จะเป็นพิธีกรมากกว่า
พิธีกรเป็นการสัมภาษณ์มากกว่ามีหน้าล่ะพี่เลยดูแปลกอะพอวันหนึ่งต้องมานั่งเป็นแขกรับเชิญพี่ดูแปลกหนูเข้าใจ
ดูยังไง ครับ
feel นะเวลาหนูออกไปที่ไหนแล้วเป็น
เหรอ
guest หนูจะแบบว่า
อ่าฮะ
ได้พูดน้อยจังอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ประมาณนั้น
ปกติเป็นพิธีกรมาตลอดนะคะทีนี้เนี่ยพี่บอกว่าพี่เป็นพิธีกร
ครับ ครับ
พี่เกี่ยวพันในวงการฟุตบอลเดินสายยังไงบ้างพี่
ฟุตบอลเดินสายบทบาทผมจะเป็น announcer หรือว่า MC พิธีกรคนพากย์
นี่
จริงๆแล้วถ้าเราเข้าใจมันก็ไม่มีอะไรยากนะ
อยากจะลองฟังเสียงพี่ในจังหวะยิงสักนิดหนึ่งได้ไหม
โอ้ อย่าดีกว่า
และจังหวะนี้ได้ไป kick in เข้ามาของครูสปอตเตอร์บอลอยู่ที่มนุษย์หินครับวีรชัยแสงประทีปโดนเพชรบอลกลับมาที่ปกป้องราชอาณาจักร
ใช่มันต้องมี inner มาจากข้างในด้วยใช่มันบรรยากาศมันต้องพาไปด้วยมันต้องแบบอยู่ในบรรยากาศที่มันได้ด้วยและอารมณ์มันจะพาเราไปเอง
inner มันต้องรีดออกมา อ๋อ
ประมาณนั้นเหมือนนักร้องศิลปินอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ต้องมี inner ใน
ใช่มันต้องมี inner ข้างใน
ไลฟ์สไตล์พี่ในการพากย์เป็นยังไงอ่ะ
นิยามตัวเองไม่ถูกเหมือนกันมันจะเป็นสไตล์ไหนนะก็มีทั้งดุดันบู๊มีสนุกมีตลกโปกฮาบ้างมี
ก็คือแบบว่าหลากหลายสไตล์รวมกันแล้วแต่เจ้าภาพหรือเปล่า
ครับ ก็แล้วแต่เขานะก็ต้องเราต้องดูด้วยว่าเหตุการณ์เฉพาะหน้าบอลแต่ละคู่ไม่เหมือนกันแต่ละสถานที่ไม่เหมือนกันบางคู่บางรายการโอเคบอลเตะกันดีไม่มีอะไรก็จะ
อย่างนี้
Okay.
ง่ายหน่อย
ทางง่ายหน่อย
แต่ถ้าบางคู่ที่มีแบบมีการหนักๆในเกมอะไรเงี้ย
หนังในเกมเราก็พากด้วยห้ามด้วย
หนักในเกมก็ ใช่แล้วก็ต้องเป็นทั้งนักพากย์เป็นทั้งกรรมการห้ามมวยด้วย <laughs> แล้วก็หลายๆอย่างเป็นบอดี้การ์ดให้ผู้ตัดสิน
พี่ พี่แบบ
referee ด้วยเพราะว่า
เอ้ยอย่าทำอย่างนี้กับผู้ตัดสินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเพราะว่าบอลหนักในเกมส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหากับนักเตะกันเองแล้วก็จะมีปัญหากับผู้ตัดสินรวมไปถึงบรรดาโค้ชและสตาฟโค้ชผู้เล่นสำรอง
ค่ะ
ก็จะมีส่วนร่วม
พี่อยู่ในวงการพากย์บอลเดินสายมานานหรือยังคะ
พากย์บอลมาประมาณ20 ปีแล้วครับแถวบ้านฝั่งธนสมัยก่อนจะเป็นบอลพลาสติกนะครับ
ค่ะ
จะเตะกันตามโรงเรียนบ้างสนามปูนลานวัดผมก็ชอบก็ไปเตะเตะเตะแต่เตะไม่เก่งหรอกแต่ว่าอาศัยเล่นกับเพื่อนสนุกอะแล้วแถวบ้านมันจัดบอลกันเยอะมีบอลแข่งตามวัดต่างๆกันเยอะเราก็ไปนั่งดูนี่แหละดูบ่อยๆเพราะเราชอบไง
ค่ะ
ดูบ่อยๆจนรู้ว่าคนนี้เป็นใครคนนี้แม่งเก่งเว้ย
อ๋อ
ไอ้ทีมนี้แม่งโหทีมนี้แม่งเฟี้ยวจัดเลยว่ะ
อ่า
อะไรเงี้ยโหทีมนี้มีซูเปอร์สตาร์
เฮ้ยอย่างนั้นเลย
ใช่แล้วก็เลยรู้จักเริ่มดูบ่อยๆก็คุ้นหน้าคุ้นตากัน
อ่ะ
แล้วก็เริ่มเพิ่มบอลครั้งแรกเนี่ยที่สนาม วัดบวรมงคลฝั่งธนบุรีพากย์บอลที่แรกครั้งที่นั่นเลย
Reference ในการพากย์ของเรานี่คือโฆษกวัด
ใช่ฟุตซอลงานวัดถูกต้องครับผมมาจากงานวัดข้างถนนเลย
จริงปะเนี่ย คือพี่ดึง feeling ของโฆษกวัด
ใช่แต่ว่าอยู่ดีไม่เคยมาพากย์ข้างสนามอยู่ดีเขาส่งไมค์ให้เลยมาลองพากย์บอลหน่อยจังหวะวันนั้นน่ะมันไม่มีคนพากย์ด้วยไง
แล้วตอน อ่า แล้วตอนนั้นพี่ทำไง
ไม่มีคนพากย์ด้วยก็เฮ้ยได้เหรอพี่เอาเลยมึงพูดอะไรมึงอยากพูดอะไรพูดเลยตั้งแต่นั่นคือครั้งแรกในชีวิตเลยที่วัดบวรมงคลใช่ครับ
ครั้งแรก อ๋อเฮ้อ
ขอเอ่ยชื่อเขาเลยสองคนนะเพื่อให้เครดิตกับพี่เขา
ค่ะได้เลย ได้เลยค่ะ
พี่ยุ้ยวัดคฤหบดีกับพี่แก่นวัดบวรมงคลสองคนนี้
ค่ะ โอ้ต้องขอบคุณพี่เลยนะคะที่ทำให้มีพี่ป๊อกในวันนี้
ใช่ขอบคุณพี่มากครับพี่แก่นกับพี่ยุ้ยนะ ใช่ครับ
<laughs> เออ
ไม่งั้นผมก็ไม่รู้จะเดินไปทางไหน
เออแล้วครั้งแรกพอได้จับไมค์ตอนพากย์พี่จำได้ไหมว่าวันนั้นเป็นยังไง
ก็อาศัยจำเอาแล้วเราก็อันไหนที่เราไม่รู้จักชื่อเนี่ยผมจะเรียกชื่อที่ผมตั้งขึ้นมาเอง
จำ พี่จะเรียกไง สมมติเห็นหน้าหนูวิ่งอยู่นี่พี่ตั้งฉายามาเลย
ก็เป็น นารา
นารา
นาราคือคนที่ขายเคปกระเทยอะไรเงี้ย
อ๋อเออเออก็พอได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นแล้วเขา
เอาเป็นช่วงๆยุคสมัยที่มันฮาๆอะไรเงี้ย ใช่
คนที่เขาดูอยู่เขาจะงงๆว่าใช่กูเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็มองเขาก็หัวเราะ ไอตัวนักเตะมันหัวเราะเอง
อ๋อ อ๋ออ๋อฉันเหรออะไรเงี้ยเออ
ว่าเฮ้ยเฮียกูเป็นดาราได้ไงวะเออประมาณนั้นน่ะมีไอดอลผมอยู่
เออต้องมีไอดอลไอดอลด้วย
สามคนแล้วกันบังอบูบาการ์อาจารย์เจี๊ยบโซดาโดแล้วก็อีกหนึ่งท่านคนที่สามคือพี่โป้งแล้วกันครับต้องขอบคุณทั้งสามคนเลยครับที่เป็นไอดอลผมนะ
โอ้โห
ใช่ครับ
แล้วพี่เคยลองแบบดูไทยลีกแล้วลอง
แล้วก็มาดัดแปลงเอา
test ภาคไหมแบบฟุตซอลลีกอะไรเงี้ย
ผมเป็น announcer ให้กับสองสโมสรนะครับ
อุ้ยจริงเหรอ
ของไทยลีกใช่ครับ
อะไรคะพี่เป็นอะไร
ก็มีบางกอกซิตี้กับแคท FC ครับ
อ๋อ
ใช่แล้วผม
หน้าที่ของพี่ทำยังไงทำอะไร
ก็เป็น announcer ก็คือ MC พิธีกรจะประกาศรายชื่อนักกีฬาทั้งหมด <coughs> ใช่
อ่ะเวลาโค้ชพูดง่ายๆก็คือโฆษกสนามเวลาถ้าเราดูไทยลีกอะนะ
ใช่คือผมโกยาวๆมากเลยเหมือนพวกละตินผมฟังมาจากบอลพวกละตินอเมริกา
แบบกระดกลิ้น
ใช่ครับ
Go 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 go
ใช่ครับใช่ก็จะเอามาในไทยลีกแล้วหลังๆก็ announcer สโมสรต่างๆก็คราวนี้ก็โกกันยาวเลย
<laughs> อ่า
ในเมื่อผมโกได้เขาก็โกกันยาวเลยเอานี้ก็ใส่กัน
อ๋อโกแล้วลากเสียงให้ยาวที่สุด
ใช่ ใช่ครับนางภาคบอลที่เกิดขึ้นใหม่ๆเนี่ยมันไม่ต้องไปหาความรู้ไม่ต้องไป
อ่ะ ค่ะ
scout หรืออะไรเลยแค่รู้จัก
อ่า
Facebook กดติดตามก็รู้แล้วไอ้คนนี้ชื่ออะไร
อ่าคนนี้อยู่ทีมนี้
อยู่ตรงไหนบ้านอยู่ตรงไหนเมียชื่ออะไร
เออ เออ
นอกจากเตะบอลแล้วทำอะไร
อ่า
ด้วยไลฟ์สไตล์ด้วยสื่อที่มันเข้าถึงง่ายมันง่ายต่อการที่จะเก็บข้อมูลแล้วมาพากย์บอลแต่สมัยก่อนมันไม่มีผมว่าคิดว่ามันยากกว่าเพราะว่าเราไม่รู้อะไรเลยนอกจากเราเจอเขาแค่พอพากย์บอล
อืม คือตอนนี้เดี๋ยวนี้ เออ แค่มาที่สนาม
ถูกต้อง ใช่แต่เราจะทำไงให้
เรามีข้อมูลเราสามารถ entertain เราสามารถพูดได้
เรา ใช่เรามีข้อมูล ใช่ครับ
คือมันไม่เหมือนไทยลีกนะคะไม่ต้องพูดอะไรเยอะด้วยนะ
ใช่ไทยลีกไม่ต้องทำเลย
คือ แค่ยิงประตูเปลี่ยนตัวผู้เล่นประกาศรายชื่อแต่พี่นี่คือคนพากย์
ใช่ ใช่ ใช่
feeling เดียวกับที่พากย์ฟุตบอลใหญ่ๆที่เราดูแบบพรีเมียร์ลีกแต่มันก็ยังไม่เหมือนกันสักทีเดียวเพราะว่า
ครับ ครับ ใช่
พี่ป๊อกพากย์ได้แต่เช้าเย็นๆนะคะจนกว่า
ใช่ครับ บอลจะจบ
เออสำหรับฟุตบอลเดินสายพี่ป๊อกพากย์ยาวสุด เท่าไหร่
8 โมงเช้าถึง5 ทุ่ม
8 โมงเช้าถึง5 ทุ่ม
ใช่วันเดียว
ซึ่งฟุตบอลเดินสายเนี่ยหลายสนามถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วพี่แบ่งภาคยังไงอ่ะ
ก็เราก็เลือกเปลี่ยนไปเรื่อย
เลือกเอาเลย มีแบบว่านักบอลงอนไหมว่าทำไมพี่ไม่พากคู่ผมเลย
โอ้โหเยอะครับ
ประจำใช่ไหม
ใช่
โอ้โหเราทำยังไงให้มันทั่วถึงหรือว่า
เราก็บอกว่าเอ้ยมัน
ผู้จัดเขาว่ามาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
รู้อ่ะใช่ครับก็ตามนั้นแหละครับเพราะว่ามันเตะกันหลายคู่อะไรเงี้ย
อ่า
บางคู่ก็เราก็จะเลือกตรงที่เกมเราดูแล้วว่าคู่นี้มันหนัก
คู่นี้มันสนุก
มันสนุกและหนัก
อ่า
หนักคือแบบเรารู้แล้วไอ้ทีมเนี้ยเล่นสไตล์ไหน
อ่า
ทีม A เล่นสไตล์นี้ทีม B เล่นสไตล์นี้และ A กับ B มันเจอกัน
อ่า
เราก็ต้องไปที่ตรงนั้นเพราะว่าเรารู้จักนักบอลค่อนข้างจะหลายคนเรามีมาอยู่ในมือเราพูดออกไปแล้วน้องมันค่อนข้างจะเชื่อเรา
อืม อ่า แล้วทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างพี่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ทางไหนบ้างอ่ะ
มันก็เริ่มเท่าที่สังเกตก็เริ่มมีการพัฒนาที่ดีขึ้นในเรื่องของการมีระเบียบวินัยในกีฬา
อ่า แต่ก่อนเห็นคลิปเยอะอยู่นะ
แต่ก็ยังมี
<laughs> ก็มีบ้าง
บางกลุ่มที่ยังคิดว่าการทำร้ายคู่ต่อสู้คู่แข่งขันเนี่ยเป็นเรื่องที่ตัดเกมหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะมีบางมุมมองเขาเล่นหนักได้นะครับผมฝากไว้เลยนะ
อืม อ่า อ่าฝากให้
น้องๆทุกคนนะการเล่นหนักในเกมอันนี้ถือว่าเป็น
ค่ะ
อยู่ในกติกา
อืม
หนักในเกมก็คือในเกมแต่ถ้าหนักนอกเกมเจตนาทำร้ายคู่ต่อสู้อันนี้ขอเป็นประณามแล้วกันว่าไม่สมควร
อืม อืม
นะครับก็คือเล่นในเกมหนักก็สไลด์ที่บอลเล่นในเกมบอลไม่ใช่ว่าไม่มีบอลแล้ว
อืม เหมือนแบบเออคือไอ้พลาดไปโดนเรายังพอเข้าใจมันเบรกไม่ทันอะไรเงี้ยแต่ว่าจงใจเนี่ยมันเจตนาทำร้ายร่างกายเขา
อะไรกันเลยเงี้ยมันก็ไม่ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ ครับ ใช่มันเจตนาทำร้ายร่างกายเขามันก็เพื่อนร่วมอาชีพอะนะ
วัน ใช่เดี๋ยววันหนึ่งตัวเองโดนขึ้นมาเนี่ยจะ
ใช่ ก็เฉพาะแค่บางคน
เฉพาะบางคน
ส่วนใหญ่อย่างนี้ดีขึ้นเยอะแล้วนะครับดีขึ้นเยอะ
โอ้เดี๋ยวนี้มันดูเปลี่ยนไปมีอะไรบ้างดีกว่าที่ฝันว่าอยากจะพากย์แต่ยัง
นะ อยากพากย์มวยครับมวยไทย7 สีผมยังไม่เคยพากย์ผมอยากพากย์
ไม่เคยพากมวยเลย
อยากไปช่อง7เลยต้องไปลองดูคลิปผมเวลาพากย์บอลแล้วกัน
อ่า
ผมก็จะเอามาใช้ในฟุตบอลแล้วก็รถแข่งด้วยไปลองดูคลิปผมแล้วกันลอง
เนี้ยใช่ไหม
search ดูแล้วกันใน YouTube ก็ได้อะไรเงี้ยมันก็จะมีจังหวะที่บอลมันใกล้หมดเวลาและบอลเสมอกันอยู่หรือตามกันอยู่ลูกเดียวใช่เวลาใกล้จะหมดแล้วครับใช่มีบางคำบางพูดบางคำบางอย่างเราก็เอามาจากเรือยาว
อ่าได้เออ search เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นให้ เล็งให้ เล็งให้ด้วย ทีนี้พี่ป๊อก
ครับ
หนูอยากจะฟังเรื่องที่มันเป็นที่สุดในความทรงจำพี่เกี่ยวกับการพากย์
<laughs>
มีอะไรไหมทั้งอ่ะดีก็ได้ไม่ดีก็ได้ขำก็ได้
เอาไม่ดีก่อน
อ่าบ้าไม่ดีอ่า
เริ่มจากไม่ดีก่อน ไม่ดีก่อนก็คือแบบภาคอยู่ต่างจังหวัดที่หนึ่งแล้วกันก็เป็นฟุตบอล9คนก็ไปภาคบอลนี่แหละโดยท่านนายกให้ไปภาคจนมาถึงรอบน่าจะเป็นรอบรองแล้วนักบอลก็เตะกันไปในเกมนะแล้วก็มีเจ้าถิ่นก็เตะกันไปนี่แหละบอลก็สูสีกันอยู่เนี่ยบอลก็ไม่มีอะไรเขาก็เล่นกันตามเชิงตามเชิง
เออ อ่า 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 หนักไหมมีหนักไหม
มีหนักบ้างมีหนักบ้างแต่จะมีปัญหาอยู่คนเดียวเลยทีมเจ้าถิ่นเนี่ยคือเราดูรู้ไงกรรมการเขาก็รู้เขาก็เป่าฟาวล์เป่าฟาวล์แล้วเขาก็ตีใบเหลืองไป
มีเข้าหนักบ้างอืม อ่า อ่า อ่า
ตีใบเหลืองเสร็จปุ๊บก็เฮ้ยอาจารย์ ผมโดนใบเหลืองเรื่องอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยไม่มองตัวเองไงว่าตัวเองเล่นแบบไหน
อ่า อ่าอ่าอ่า ออกลูก action นิดนึงเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเออ
นะ กองเชียร์ก็ยุยงส่งเสริมดิ
เออ
เจ้าถิ่น
กองเชียร์เจ้าถิ่นโอ้ย
ผมก็จะพากมันจะมีมุกของผมอะ
อ่าอ่า
เอ้ยทำไมมึงเรียกเขาอาจารย์เขาไม่ได้สอนวิชาอะไรนะอะไรเงี้ย
เออเอออันนี้เป็นข้อสงสัยเหมือนกันเออ
<laughs> อันนี้คือ เราก็จะพูดพากไปว่าเอ้ยไม่ต้องเรียกเขาอาจารย์ก็ได้นะเขาไม่ได้สอนวิชาอะไรเขาไม่พูดสิทธิ์แต่ว่านะก็เรียกแบบให้มันเบาลงหน่อยให้มันมี
อ่าอ่า เออคือเราพยายามจะแบบเล่นมุกตลกเพื่อคลายเครียดคลายสถานการณ์ที่ตึงเครียดตรงนั้น
ใช่นะครับ นะฮะแล้วก็นักเตะคนนั้นอาจารย์ฟาวตรงไหนเนี่ยผมก็พาไปว่ามึงถามว่าฟาวตรงไหนกูตอบแทนอาจารย์เลยกูก็ฟาวตรงนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย
เออ <laughs>
คนมันก็จะแบบ
คือเป็นมุกแหละเป็นมุกเออสำหรับเรามุก
เป็นมุกมันก็จะเบาๆ พอตีไปเหลือปุ๊บก็เริ่มขุ่นมัวแล้ว
เออคุณเฮ้ยเริ่มแล้วเห็นมีเหลืองมีเหลืองนะเออ
ก็เริ่มหงุดหงิดด้วยอากาศที่ร้อน ก็เตะกันเตะเตะกันต่อ เตะเตะกันต่อไปอีกก็ยังเหมือนเดิมก็เตะปุ๊กปักปุ๊กปักเตะติดดาบมั่งดึงเสื้อมั่งอะไรมั่งวิ่งไม่ทันก็ดึงเสื้อ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
อะไรเงี้ยเบียดชนอย่างเงี้ยก็คือปกติถ้าเบียดชนนะมีสุดท้ายแล้วช็อตเนี่ยขาคู่สไลด์แล้วมันฟาวซ้ำซ้อนเนี่ยฟาวบ่อยคนนี้ฟาวบ่อยนะ
อ่ะ อืม อ่าโดนแดงโดนแดง
สุดท้ายผู้ตัดสินตีแดง
อ่า
เท่านั้นแหละมีปัญหาเลยอาจารย์ให้แดงกูได้ไงนู่นนี่นั่นผู้ตัดสินบอกถอยไปถอยไปแม่งไม่หยุด
ไม่หยุดเออแล้วพี่ทำไงอ่ะ
ไอ้นักเตะเพื่อนร่วมทีมก็เดินเข้ามาเหมือนจะล้อมไว้แต่ว่ายังไม่ล้อมนะก็แค่เข้ามาเฮ้ยจานนู่นนี่นั่น
อ่าอ่า ห้ามห้ามเหมือนจะห้ามหรือว่าเออคุย
ก็ไม่มีทั้งคุยทั้งห้ามมีทั้งแบบเฮ้ยจานนู่นนี่นั่นอีกคนก็เฮ้ยจานเย็นเพื่อนทีมเดียวกันเขานะเดือดอยู่อะนะโดนแดงอะไรเงี้ยแล้วบอลมันสูสีอะ
อ่ะ อ่าอ่า อื มโอ้ย ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุเออ
ใช่กองเชียร์ก็เอาเลยเอาเลย
<laughs>
นะผมก็พากบอกว่าผู้ตัดสินเนี่ยนะครับไม่มีเข้าข้างฝ่ายไหนแน่นอนอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เป่าไปตามดุลยพินิจ
อ่า
กับสิ่งที่เห็น
อ่ามันก็ชัดเจนอ่า
นะ ใช่นะฮะแล้วก็อธิบายอยากให้แฟนบอลใจเย็นนะครับนู่นนี่นั่นแล้วก็นักกีฬาที่โดนใบแดงครับเชิญออกนอกสนามเลยนะครับไอ้นักกีฬาหันมามองผมเลยเฮ้ยไม่ต้องพูดเยอะดิปิดไมค์เลยอะไรนู่นนี่นั่น
ค่ะ อ่า เฮ้ยจริงเหรอพี่เราต้อง
ผมว่าอะไรวะเฮ้ยอะไรเงี้ยนายกผมก็เดินมาเลยคนจัดเดินมาเลยบล็อกเลยหิ้วกันออกไปเลย
ทำไงอ่ะ เอออ่า <laughs> สรุปว่าคนจัดหิ้วนักบอลเจ้าถิ่นออกไปเลย
ใช่ ครับคือคนจัดที่นั่นเขาดีมากนะครับก็คือแบบเข้ามาดูแลกรรมการ
เออ
แล้วพอเริ่มมาหันมาทางผมปุ๊บนายกเดินลงมาเลยสั่งลูกน้องเดินไปเชิญตัวออกไปแล้วก็นั่นคือ
ไปสงบสติอารมณ์ข้างนอก
<laughs> แบบเหมือนจะมาเล่นเราอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ต้องพูดเยอะดิปิดไมค์เลยพูดทำไม
เออ โอ้เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้ว
แต่เราก็อะไรเราก็พูดตามอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่แต่เข้าใจเขานะเพราะบางทีมันเดือด
เขาร้อนอยู่
มันเดือดอารมณ์มันกำลังแบบพลุกพล่านอ่ะ
อืม
พอเขาตั้งสติได้
มันจะ รอบลึกแล้วอะไรเงี้ย
พอจบเกมแล้วทีมเขาก็ชนะนะเข้ามาคุยกันขอโทษพอเตะรอบชิงเขาไม่ได้ลงเพราะว่าโดนใบแดงเขาก็พี่ผมขอโทษนะครับนู่นนี่นั่นอะไรก็โอเคนะฮะก็โอเคจบนะฮะใช่
อ่ะ ขอโทษแต่ตอนนั้นเป็นอารมณ์อ๋อก็โอเคแล้วอ่ะ ก็แค่นั้นเราก็คือถ้ารู้จักขอโทษขอโพยกันให้อภัยกันได้ธรรมดาแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องวิเกือบเฉียดแล้วนะเฉียดแล้วนะ
ใช่ไม่มีปัญหานะครับ ใช่ครับ ก็เฉียดกับเราแล้วนะครับแล้วก็เรื่องที่ภูมิใจที่สุดก็จะมีสถานที่แล้วกันผม
<laughs> เรื่องที่ ค่ะ
ดีใจที่ได้พากย์รายการนี้
อ่า
ก็จะมีวัดปทุมคณาวาสท่าทรายฟุตซอลไทยลีกแล้วก็ฟัน88นี่แหละ
อ่า นี่ พี่ก็พากยาวเลย
ครับ ครับ
พี่ยาวเลยทำอีก10 ปีพี่ก็พาก10 ปี
อันนี้ผมพูดตรงๆนะ
ค่ะ
ผมกับฟุตบอล7คนเนี่ยผมไม่ได้ว่าผมเล่นตัวหรือว่าผมคิวทองหรือว่าอย่างนั้นนะ ผมแทบจะไม่รับปากใครเลยน้อยมาก
เพราะอะไรอะพี่
เพราะผมไม่ค่อยอยากไปผมจะมาแค่งานฟัน
อ่า
แน่ๆเลยฟันเพราะว่าก๊อฟเป็นคนดีมากๆคนหนึ่งกับผมส่วนตัวนะกับก๊อฟปาการเนี่ยก็คือคนจัดโปรโมเตอร์เนี่ยเขาดีกับผมมากๆแล้วผมก็ต้องดีกับเขาในเมื่อเขาดีกับเราเราก็ดีกับเขา
ค่ะ อ่า อ่า เนี่ยน่ารักอะมันเลยทำให้ผูกพันก็ไปกับฟันตลอด
นะ ใช่ ใช่ครับใช่ จะไปกับฟันตลอดนะครับก็อันไหนว่างผมก็จะไปถ้าไม่ว่างก็จะบอกก๊อฟวันนี้พี่ไม่ว่างนะโทษที
ค่ะ อ่า
อะไรเงี้ยซึ่งผมได้มากที่สุดในชีวิตก็คืองานที่พี่แท่งพาไปพากย์นี่แหละ
โอ้โห
ได้ทำรู้สึกทำ2-3 ชั่วโมงเนี่ยได้ค่าจ้างมากสุดคืองานนี้เลย
อ่ะเฮ้อก็ถือว่าแบบ
<laughs> ใช่ ในชีวิตผมนี่พากย์บอลได้มากสุดคือที่นี่เลย
บอกแล้วไงคะเงินซื้อพี่ป๊อกไม่ได้
ใช่กันซื้อไม่ได้ใช่มากครับ
ทำไมมาขอ
<laughs> ไม่ใช่ขนาดนั้น
พี่นี่แกบอกแล้วนะแกบอกแล้วนะว่าที่ได้เยอะที่สุดก็คือนี่
คือ ก็คือที่สุดไงเราอยู่ในช่วงที่สุดอยู่นะผมได้มากสุดก็คือภาค3
อ๋อ ช่วงที่สุด
ชั่วโมงและได้เท่านี้นะฮะ
ก็เลยรู้สึกว่าว้าว
ในชีวิตผมใช่ผมยังโอ้โหพี่ขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยมึงเอาไปเถอะ
เออ เออเออขอให้เขาเอาไว้เออเออ
<laughs> ใช่พี่แท่งบอกมันเอาไปเถอะ <laughs> รักพี่นะพี่
นะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของพี่ป๊อกทีนี้ก่อนที่จะจากกันไปอยากให้พี่ป๊อกพูดอะไรถึงฟุตบอลเดินสายในมุมมองของพี่นิดนึงค่ะ
<laughs> ใช่ ครับ ครับ เดี๋ยวนี้นะครับฟุตบอลเดินสายก็มีการยกระดับกันขึ้นมาก็มีการพัฒนาการเข้าถึงนักบอลง่ายขึ้น
ค่ะ
แล้วก็การที่เป็นนักบอลฮูลิแกนหรือว่ากองเชียร์ฮูลิแกนกองเชียร์ที่สนับสนุนคนที่เล่นเกเรอย่างเงี้ยมันก็จะถูกออกสื่อง่ายขึ้นเดี๋ยวนี้จะมีเพจต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็นักกีฬาที่เล่นแบบ
อืม อ่า
เล่นไม่ดีอ่ะเล่นเกเรอ่ะเจตนาร้ายคู่ต่อสู้เนี่ยก็จะถูกถ่ายบันทึกคลิปไปลงเพจลงไปโดนอะไรนู่นนี่นั่นแล้ว
อ่ะ อืม
ผลสะท้อนกลับมา feedback กลับมาก็คือเข้าตัวเขาเองถ้าเขาเล่นไม่ดีเขาก็จะโดน
อ่า
สังคมประณามต่างๆนานาสุดท้ายก็อยู่ลำบากอะไรเงี้ย
ถูก ค่ะ
ก็ทำให้หลายๆคนก็กลับตัวกลับใจกลายมาเป็นนักบอลที่เล่นดีขึ้นก็คือไม่เกเรแล้วหนักในเกมและมันช่วยให้ตัวเขาอ่ะกลายเป็นนักกีฬาที่มีคุณภาพมากขึ้น
อ่ะ ที่ดี อ่ะ นี่ถูก
ก็อยากให้นักกีฬารวมไปถึง
ค่ะ ผู้เชียร์อืม
กองเชียร์ ที่ กำลังปรับตัวปรับใจก็ขอให้ทุกท่านเดินไปในทางที่ดี
อ่ะไปด้วยกัน
นะครับ ไปด้วยกันนะครับยกระดับ
ร่วมมือกันคือ
ครับ
ตอนนี้วงการฟุตบอลเดินสายของเราเนี่ย
ครับ
มันมีชื่อมีการ
อืม
ได้รับความสนใจจากคนภายนอกมากขึ้น
ถูกต้องถูกต้องครับ
เราเนี่ยจะต้องก้าวไปด้วยกัน
ก็ช่วยกันยกระดับพัฒนากันต่อไปเกี่ยวกับฟุตบอล
ลองดูนะเราอาจจะเจอช้างเผือกในวงการฟุตบอลเดินสายของเราก็ได้ถูกไหม
ครับ ใช่ ใช่ถูกต้องถูกต้องครับ
เอ อ
แล้วก็พอมีฟุตบอลเดินสายมันมีทำให้มีผมขึ้นมาก็คือนักพากย์เดินสาย
เอ
<laughs> ซึ่งเมื่อก่อนมันไม่มีนะครับซึ่งเมื่อก่อนไม่มีเมื่อก่อนมีแต่นักบอลเดินสายกับผู้ตัดสินเดินสาย
อมีอะไรทำอะไร ถูก อ่ะพี่นี่อาชีพใหม่ของหนูเลยนะ
เหรอ
<laughs> อ่ะก็คือปกติเจอแต่นักพากย์แบบ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
รู้จักคือรู้จักนักพากย์เดินสายแต่ก็เป็นอีก
ครับ
moment หนึ่งอีก
ครับ
feel หนึ่งมีโอกาสเนี่ยหนูจะไปติดตามพี่ว่า
ใช่
feel การพากย์เดินสายมันเป็นยังไง
จริงๆแล้ว มันสนุกนะการพากย์เดินสายคือมันได้ไปเจอคนเยอะนะมันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตเรานะครับทำให้เรา
อ่า ค่ะ
ได้เจอ connection ใหม่ๆ
อืม
ต่อยอดให้กับอาชีพของเราได้
อืม
นะครับ
ค่ะก็ทีนี้สุดท้ายละพี่ป๊อกฝากช่องทางการติดตามของพี่ป๊อกหน่อยเผื่อหนูอยากจะไปดูภาคเก่าๆพี่
ครับ อ๋อ ครับ ครับก็
ภาคเรือยาว
ถ้าภาคสายบอลก็จะเป็น Facebook แล้วกันเนาะ
ๆค่ะ
Facebook ก็ป๊อก บ้านปูนชาวบางยี่ขันนะครับ
ค่ะ
ส่วน YouTube ก็จะเป็นเกี่ยวกับรถมอไซค์ละเกี่ยวกับรถแต่งต่างๆจะมีช่องของตัวเองแต่ว่าถ่ายหลังๆไม่ได้ถ่ายแล้วขี้เกียจถ่าย
นี่ค่ะ ได้ เออหือ อ่ะ
ก็ป๊อก บ้านปูน Official ก็จะเป็นชื่อช่องนะครับแล้วก็
ค่ะ
อะไรอีกนะลืมละ ไม่มีอะไรละ
มีอะไรเรือยาวไม่มีก็คือติดตามที่
เรือยาวก็ ติดตามที่
ผลงานที่เพจ
ใช่
Facebook ของพี่ป๊อกละกันป๊อกบ้านปูนนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ป๊อกด้วยนะคะตอนนี้ก็ไปดูในช่วงของพี่ยักษ์กันค่ะ
ได้ครับ ได้
คู่ชิงที่ต้องเรียกว่าสมน้ำสมเนื้อสมศักดิ์ศรีเอาว่าแบบนี้แล้วกันครับเป็น2ทีมที่ทำผลงานได้ดีมาตั้งแต่ในรอบแรกแล้วอังกฤษมาใน วิธีการที่เหนียวแน่นครับแล้วมีความยืดหยุ่นสูงมากยืดหยุ่นสูงหมายความว่าสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นและก็ระบบการเล่นของตัวเองเนี่ย ได้ตามสถานการณ์อิตาลีก็มาแบบโอ้โหถูกพูดถึงในแง่บวกเยอะมากครับจากภาพจำเก่าๆเนี่ยอิตาลีสำหรับพวกเรามันก็แบบเน้นเกมรับเล่นไม่ค่อยสนุก safety ความปลอดภัยคาเตนัชโชนะฮะตีหัวเข้าบ้านอะไรประมาณนั้น สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่คลิปพิเศษของ FUNKONTAE นะครับ พยายามจะนำหยิบยกเรื่องราวในโลกของลูกหนังเนี่ยนะครับ มาเล่าสู่กันฟังแบบนี้เป็นประจำอยู่เรื่อยๆนะครับกับผมนะครับยาริแดงครับจิตรกรศรีเครือนะครับศึกยูโร 2020 นะฮะเดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วครับ แล้วก็เป็นการเจอกันในคู่ชิงที่ต้องเรียกว่าสมน้ำสมเนื้อ สมศักดิ์ศรีเอาว่าแบบนี้แล้วกันครับ เพราะว่าทั้ง2ทีมเนี่ยเป็น2ทีมที่ทำผลงานได้ดี มาตั้งแต่ในรอบแรกแล้วนะฮะอิตาลีก็มาแบบโอ้โหถูกพูดถึงในแง่บวกเยอะมากครับจากภาพจำเก่าๆเนี่ยอิตาลีสำหรับพวกเรามันก็แบบเน้นเกมรับเล่นไม่ค่อยสนุก safety ความปลอดภัยคาเตนัชโชนะฮะตีหัวเข้าบ้านอะไรประมาณนั้นแต่พอมาถึงยุคนี้ครับโดยเฉพาะในรายการนี้นะฮะเราเห็นภาพเลยครับว่าโรเบโต มันชินีนั้นทำให้อิตาลีนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าสนใจมากๆเกมรุกก็มีมิติในการเล่นเยอะขึ้นนะครับมี speed บอลที่เร็วมากนะฮะเกมที่เจอกับสเปนในรอบรองชนะเลิศถือว่ายอดเยี่ยมมากๆและก็สมราคากับการได้เข้าชิงชนะเลิศอีกทีมก็คืออังกฤษครับอันนี้ก็ต้องพูดกันยาวๆเลยครับเพราะอังกฤษนี่อันนี้คือการเข้าชิงชนะเลิศในรายการเมเจอร์นะครับรายการเมเจอร์ก็คือฟุตบอลโลกฟุตบอลยูโรนี่แหละนะฮะสองรายการใหญ่ๆเนี่ยเข้าชิงครั้งแรกในรอบ55 ปีครับครั้งล่าสุดก็คือ 1966 ในศึกฟุตบอลโลกนะฮะซึ่งอังกฤษเอาชนะเยอรมันตะวันตกไปได้ 4-2 ครับนะฮะก็เกิดขึ้นที่เวมบลีย์นี่แหละนะครับเป็นการคว้าแชมป์ในบ้านและก็เป็นเกียรติยศเดียวครับที่ พวกเขาทำได้หลังจากนั้นเนี่ยเต็มที่ก็รอบรองชนะเลิศครับฟุตบอลโลกปี 90 นะฮะเซอร์บ๊อบบี้ ร็อบสันยูโร 96 ก็มาถึงรอบรองชนะเลิศก็แพ้จุดโทษเยอรมันเหมือนกัน แล้วก็ รอบรองชนะเลิศในศึกฟุตบอลโลกปี 2018 ที่ผ่านมานะครับอันล่ะครับเป็นผลงานที่แบบสูงสุดแล้วนะครับจนกระทั่งมาถึงครั้งนี้แหละครับภายใต้การทีมของเกรธ เซาเกตผลงานในทัวร์นาเมนต์นี้ต้องยอมรับว่าอังกฤษมาใน วิธีการที่เหนียวแน่นครับแล้วมีความยืดหยุ่นสูงมากยืดหยุ่นสูงหมายความว่าสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นและก็ระบบการเล่นของตัวเองเนี่ย ได้ตามสถานการณ์นะครับอย่างเช่นในรอบแรกนะเราเห็นวาง แผง back four ยาวๆนะครับแต่พอมาถึงรอบน็อกเอาท์ที่เจอกับเยอรมนีก็สามารถปรับเปลี่ยนไปเล่นหลัง 3 ได้อย่างไม่เคอะเขินไม่ต้องมาคอยปรับจูนว่าเฮ้ยต้องเล่นกันยังไงอะไรประมาณนั้นนั่นหมายความว่าการเตรียมตัวนะครับการเตรียมพร้อมต่างๆความเข้าใจในเรื่องของแท็กติกเนี่ยนักเตะอังกฤษในทีมชุดนี้ตอบโจทย์มากครับซึ่งเกรธ เซาเกตต้องได้รับคำชื่นชมครับกับการที่สร้างสิงโตคำรามนั้นก้าวมาถึงตรงจุดนี้ นะฮะเป็นการเดินทางที่ยาวนานพอสมควรครับพวกเขาเริ่มต้นมาในยุคของเซาเกตก็คือปี 2016 ครับเซาเกตเข้ามาแทนที่ของแซม อัลลาไดซ์แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากทาง FA ได้มีการฝึกซ้อมในศูนย์ฝึกสถานที่ใหม่ก็คือเซนต์จอร์จพาร์คนะครับบรรดากลุ่มนักเตะเยาวชนทุกรุ่นนะฮะมารวมตัวอยู่ที่เดียวกันมันเลยทำให้การฝึกซ้อมความเข้าใจทุกอย่างเนี่ยมันถูกสอนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้วในทีมชุดนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็เคยผ่านมือของเกเรต เซาเกตมาในยุคที่เคยคุมทีมชุด U21 ปีนะครับรวมถึงในยุคที่ประมาณสัก 2017 ครับที่อังกฤษคว้าแชมป์เยาวชนโลก U17 U20 นะครับไปถึงรอบรองชนะเลิศใน U21 ชิงแชมป์ยุโรปคือจะบอกว่ามันเป็นการทำงานที่มีเส้นทางมายาวนานพอสมควรครับไม่ใช่ว่ามาถึงตุ้มแล้วทำได้เลย ทุกอย่างมันต้องมีขั้นมีตอนนะครับ เกมเจอกับเดนมาร์กเนี่ย ต้องยอมรับว่าสูสีครับ เป็นสิ่งที่หลายๆคนคาดการณ์ได้เพราะเดนมาร์กเนี่ยโอ้อันนี้ก็ต้องยกย่องครับเดนมาร์กเนี่ยมันเหมือนแบบคือเหมือนตายไปครึ่งชีวิตแล้วด้วยซ้ำไปนะครับเริ่มต้นในเกมนัดแรกคริสเตียน เอริกเซน เจอสภาวะหัวใจหยุดเต้นอย่างเฉียบพลันอย่างที่เราทราบกันนะครับ แล้วก็แพ้ฟินแลนด์นัดที่2ก็แพ้อีก จนมาถึงนัดที่3เนี่ยนะฮะ คือตามปกติแล้วใน ทัวร์นาเมนต์รอบแบ่งกลุ่มเนี่ยนะฮะในระบบแข่ง3เกม2นัดแรกถ้าแพ้เนี่ยโอกาสเข้ารอบมันน้อยมากครับแต่เดนมาร์กทำได้ครับถล่มรัสเซีย 4-1 แล้วก็มาอยู่ในฐานะทีมอันดับ3ที่ดีที่สุดทั้งหมด4ทีมเข้าสู่รอบน็อกเอาท์แล้วก็ผ่านเวลส์มาผ่าน สหรัฐเช็กมานะครับคือแบบโอ้โหมาด้วยหัวจิตหัวใจล้วนๆครับมาด้วยสภาพที่ไม่มีใครคิดครับว่าเดนมาร์กจะมาได้ไกลขนาดนี้เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับไร้แรงกดดันและก็ไม่ได้มีความกดดันจากแรงคาดหวังมากนักนะฮะทุกคนเนี่ยพร้อมสนับสนุนมีการเปิดเผยว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของแฟนบอลครับหรือเรื่องของฟุตบอลเลยครับแต่เป็นเรื่องของคนทั้งประเทศที่ช่วยกันสนับสนุนเดนมาร์กในทีมชุดนี้หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ในกรณีของคริสเตียน อีริกเซนมันเป็นการรวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวครับเพียงแต่ว่าอังกฤษในชุดนี้เนี่ยมันก้าวกระโดดขึ้นมาจริงๆนะครับ ก่อนเกมเนี่ยแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งอยู่ในชุดทีม ฟุตบอลโลกปี 2018 ด้วยนะครับที่ตกรอบรองชนะเลิศเนี่ย เจ้าตัวก็บอกว่าสิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างก็คือมีความเชื่อมั่นที่จะเป็นผู้ชนะมากขึ้นครับอย่างในเกมที่เจอกับโครเอเชียเนี่ยต่อให้นำไปแล้วอังกฤษก็ยังเล่นเหมือนเดิมตาม step ตามจังหวะ speed ความเร็วทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมคือมั่นใจในการเป็นผู้ชนะมากขึ้นแต่มาถึงเกมนี้เนี่ยต้องยอมรับว่ามันเป็นงานที่ยากแล้วยิ่งเดนมาร์กออกนำไปก่อนด้วยนะครับมันเลยยิ่งต้องเร่งเครื่องใหญ่คือรูปเกมหรือการเข้าทำจังหวะเข้าทำทุกอย่างเนี่ยมันมีความหลากหลายมากมิติอยู่แล้วครับ ผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นหนึ่งในทีมอังกฤษชุดที่มีเกมรุกหลากหลายจริงๆต่อบอลทะลุช่องเจาะในกรอบเขตโทษอะไรเงี้ยก็มีนะครับ ลูก set piece ลูกนิ่งฟรีคิกลูกเตะมุมมีนะครับลูกทุ่มไกลยังมีนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหรือจังหวะสวนกลับทำได้ดีหมดนะครับโอกาสจังหวะเข้าทำของอังกฤษมันเลยมากกว่าอย่างชัดเจนครับแล้วก็ทำได้ตามมาตรฐานนะครับ เพียงแต่ว่าต้องชื่นชมทางเดนมาร์กโดยเฉพาะทางแคสเปอร์ชไมเคิล ป้องกันเซฟไป 9 ครั้งนะในเกมนี้ ถือว่าเป็นสถิติยอดเยี่ยมมากๆครับแต่สุดท้ายมันก็มีประเด็นเรื่องของจุดโทษที่กลายเป็นประตูชัยนะครับบางคนก็บอกว่าเป็น soft penalty คือมันเบาเหลือเกินคือมันมีการ contact ไหมมีการปะทะไหมมีครับเพียงแต่ว่าผู้เล่นของเดนมาร์กอาจจะหลงเหลี่ยมของราฮีม สเตอร์ลิงที่พร้อมจะล้มลงอยู่แล้วถ้ามีอะไรก็ตามแต่มาโดนตัวเขาอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ตามสื่อที่เขามองไว้นะครับ ซึ่งผมก็มองว่ามันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้ตัดสินครับให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้ให้ก็ไม่น่าเกลียดอะไรเพราะมันก็มี contact กันอยู่นะครับมีการปะทะกันอยู่นะครับสุดท้ายพวกเขาทำได้ครับหลังจากที่ตีเสมอจากลูกทำเข้าประตูเองของซิมงไคนะครับแล้วก็มาได้ประตูชัยจากจุดโทษของ แฮร์รี่เคนยิงติดเซฟก่อนด้วยนะครับแล้วก็ซ้ำเข้าไป นะในช่วงต่อเวลาพิเศษ หลังจบเกมเนี่ยโอ้โห บรรยากาศแบบบ้าคลั่งมากครับนี่คือครั้งแรกอย่างที่บอกครับนี่คือครั้งแรกในรอบ55ปีครับที่พวกเขาได้เข้าชิงในรายการเมเจอร์และเป็นครั้งแรกที่ชิงในรายการศึกยูโรนะครับเพราะฉะนั้นมันคลาคล่ำไปด้วยเสียงเพลงครับ Football's Coming Home นะฮะ Sweet Caroline พวกนี้เพลงพวกนี้ครับถูกเปิดกระหน่ำแล้วทำให้ บรรยากาศมันดีนะฮะ reaction ต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับแกรี่ ลินิเกอร์บอกโอ้โหได้เห็นสักทีนึงครับได้เห็นสักทีในช่วงชีวิตหนึ่งครับที่ ทีมชาติของเขาเนี่ยได้เข้าชิงชนะเลิศที่สำเร็จ ขนาดในยุคที่เขาเป็นนักเตะเนี่ยว่าแบบเจ๋งๆว่าแบบเต็มสูบแล้วนะฮะก็ยังทำไม่ได้อันนี้ยอมรับเลยนะครับ อีกหลายๆคนก็ชื่นชอบครับชื่นชมเกรซเกตบอกโอ้โหภาคภูมิใจมากครับภาคภูมิใจกับกลุ่มนักเตะเหล่านี้มากๆครับ แล้วก็อีกหนึ่งคำชมที่มันน่าสนใจครับก็บอกว่าหนึ่งในเหตุผลหลักครับที่ทำให้อังกฤษนั้นก้าวมาถึงจุดเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกยูโรนะคือความเป็นสมัครสมานสามัคคีความกลมเกลียวภายในทีมในช่วงระหว่างการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยผมได้มี ทำรายการไลฟ์สดกับทางไทยรัฐสปอร์ตก็มีการโฟนอินคุยกับริกกี้แลมเบิร์ตจากอังกฤษเลยนะครับอดีตกองหน้าอังกฤษเนี่ยนะริกกี้แลมเบิร์ตยังยอมรับเลยครับว่าในยุคของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะติดทีมชาติแบบแป๊บๆนะครับแต่พอเข้าไปอยู่ในบรรยากาศตรงนั้นเนี่ยสมัยของเขาเนี่ยนะฮะมันยังมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งกลุ่มแบ่งก้อน แมนเชสเตอร์ลอนดอนลิเวอร์พูลอะไรประมาณนี้ คือความสัมพันธ์ไม่ได้ว่าเลวร้ายครับแต่มันยังมีความแบบเป็นกำแพงของอีโก้อะไรประมาณนั้นน่ะ ที่มันยังละลายกันไม่หมดสิ้นเท่าไหร่แต่พอถึงชุดนี้ครับชุดนี้เนี่ยเราสังเกตทำให้ทุกอย่างมันเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยครับเขาถึงนิยามครับว่าทีมชุดนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่ทีมฟุตบอลครับแต่มันเป็นครอบครัวครับมันเต็มไปด้วยบรรดาเด็กดาวรุ่งที่เติบโตมาในชุดเยาวชนไล่เลี่ยกัน แล้วก็มีบรรดากลุ่มตัวเก๋ากลุ่ม senior นะครับแฮร์รี่เคนจอร์แดนเฮนเดอร์สันแฮร์รี่แม็กควายนะครับที่คอยโอบอุ้มคอยประคับประคอง คอยให้ เด็กๆเหล่านี้ อยู่ในกลุ่มก้อนที่พร้อมจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยกัน เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องความชมในสนามเนี่ยส่วนหนึ่งครับแท็กติก การเรียนรู้ความเข้าใจในเกม เกมรุกที่มีความหลากหลายทุกอย่างครับทำได้ดีหมดเลยแต่หนึ่งอย่างก็คือเรื่องของความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนี่แหละครับที่ทุกคนมองว่าบางทีมันอาจจะเป็นข้อนี้แหละครับที่ทำให้อังกฤษนั้นอาจจะก้าวข้ามไปสู่ความสำเร็จได้รอลุ้นรอเชียร์แล้วกันครับเหลือแค่1นัดเกมเดียวครับที่เจอกับอิตาลีดูว่าอังกฤษจะทำได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์ใน ช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยครับคลิปพิเศษจากทาง FUNKONTAE นะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะครับสวัสดีครับ